ก็อาจจะช่วยได้นะ คือคำบริกรรมที่เกี่ยวกับเมตตา บริกรรมไปตอนที่แม้ใจขณะนั้นน่ะมันจะหยาบกระด้างนะ ด้วยด้วยความที่เราเข้าใจความหมายที่เราบริกรรมอยู่เนี่ยนะ มันก็จะช่วย ปลอบโยนใจหรือจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจ ให้หาย หายแค้น <laughs> หายโกรธนะเป็นไปได้นะ มันก็ยังดีกว่า พูดอยู่ในใจตลอดเวลามึงมึง <laughs> ถ้ามึงมึงเนี่ยก็กลายเป็น บริกรรมอย่างหนึ่งแต่บริกรรมแบบ ยั่วกิเลสตัวเอง ถ้า บอกว่า <coughs> ถ้ามีคำบริกรรมอหังสุขิโตโหมิ ขอให้เราเป็นผู้มีความสุข นิทุโขโหมิอย่ามีทุกข์ด้วยในตอนโกรธเนี่ยมีทุกข์ อย่างเงี้ย หรือว่า อเวโรโหมิอัปปยาปโชโหมิอเวโรคือไม่จองเวรเขานี่ เออเนี่ยเรากำลังจะไปจองเวรเขาละ อัปปยาปโชไม่เบียดเบียนเขาโอ้โหนี่เราก็จะไปเบียดเบียนเขาอยู่แล้ว คำพวกนี้เกิดขึ้นมาก็จะเตือนสติตัวเองได้ ถ้าเรารู้ความหมายนะ หรือ เมตตาคุณังอรหังเมตตา คุณแห่งเมตตา คือคุณที่ พระอรหันต์ทั้งหลายได้มีเมตตากับสัตว์โลก เราเองก็ขอรับเมตตานั้นด้วย ขอเป็นผู้รับเมตตานั้นจงมีความสุขเลยนะ นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงว่าพระอรหันต์แล้วโกรธไม่ลงอะไรเงี้ย พระองค์ทรงมีเมตตากรุณากับสัตว์โลกทั้งหลาย สัตว์โลกทั้งหลาย รู้วิธี พัฒนาตนเองรู้วิธีป้องกัน ภัยอันเกิดจากการไปเกิดในอบาย เพราะพระองค์แสดง แสดงธรรมเอาไว้ให้เราเนี่ย ไม่ไปทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ชำระจิตใจให้ผ่องแผ้วเนี่ยนะ อ๋อเราก็ต้องทำตาม ควรจะทำตาม คำของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะ คำบริกรรมที่มัน ส่งผลให้เกิด สติยับยั้งหรือว่า มีธรรมะผุดขึ้นมาเตือนใจตัวเองอย่างเงี้ยก็ สามารถทำได้ เมตตาคุณังอรหังเมตตาก็ได้นะ หรือว่าอหังสุกิโตโหมินะครับอันนี้มันก็ยาวหน่อย นิทุโกโหมิอเวโรโหมิอัปปยา